ได้ปุ๊บจัดปั๊บเลย ค่ะ
มาให้กับ Fc ใจบุญเนาะค่ะห้าร้อยบาทค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
สาธุให้บุญบารมีนี่ไปฮอด
เอ่อ
เอฟ ซี ผู้คนเป็นสะพานเป็น
จ้า
เป็นอันนั้นให้นำได้เด้อค่ะ เป็นผู้
ค่ะเอ่อเงินจำนวนนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ที่ เอฟ ซี ฝากมาทำบุญนำนี่ก็ทางเอ่อ เอฟ ซี ใจบุญนี่ก็จะขอมอบให้พระอาจารย์เลยเด้อค่ะเด้อแต่ขอขอบคุณหลายๆที่ฝากมาทำบุญเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสาธุจ้า
สาธุค่ะ
อืม
ถือออกกันยูทูบเลยถือออกยูทูบ
คนละอันเนี่ยมาถือถือ อืมเอายูทูบมา
ผู้ใดสิ อ่าพี่น้องทางบ้านนะครับผู้ใดเอิ้นหยังก็เฮ้
นะครับ
เพิ่นเอิ้นหยังก็
กระดิ่ง
กระดิ่งโบสถ์บ่
ครับกระดิ่งใส่โซฟานะ
อ๋อเสาฟ้าเนาะ พี่น้องผู้ใดสิบริจาคก็ สมทบทุนก็เชิญเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิ จะร่วมสร้างกับเพิ่นครับพี่น้องเนาะวัดคำชนครับพี่น้องครับ อันนี้เพื่อตา
ปิดปากกันไม่ได้มันจะลงยูทูบ
พันหามันบ่ครับ
ครับ
พันพันหาครับ
ปิดปากมันจะลงยูทูบ
ครับผมครับ
ชุดละพันห้า
พันหานะครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากนั่นมา โอเคครับผมขอบคุณครับ
พารวยแล้วก็ขอไก่พารวยเนาะค่ะที่ฝากมานะคะเนาะเอ่อก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเอ่อตัวร่างปู่ดำก็จะขอมอบ แล้วก็จะขอถวายให้พระอาจารย์เลยเด้อค่ะเด้อ
อนุโมทนาสาธุครับผม
สาธุ อ่า
อ่าต่อไปเฮาสิได้รับพรเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะ
อ่ารับพรเด้อบัดนี้เด้อ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทะนะสี ลิสสินิจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้คือเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ถ่าย YouTube ออก YouTube อันนี้นี่
จะจะไปเอาไปเขาไปพาเพิ่นไปไทยข้างใน
งานนะ
พี่น้องของไก่พารวยครับนั่นคือ ที เอฟ ซี เพิ่นได้ฝากมาฝากเงินมานะครับนะให้ครับไอ้ Fcใจบุญนะครับ ที่นี่ Fcใจบุญเพิ่นก็เลยถวายวัดต่อนะครับ ถวายวัดของวัดคำชนนะครับ พี่น้องเนาะเพิ่นเลยถวายต่อ กาแอดก็ได้ติดตามให้ไทยเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ที่ว่าฝากเงินมานะครับมาทำบุญนะครับ ผม ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม
วาดอยู่นี่แล้วเพิ่นก็เลยเอ่อพาลูกศิษย์ลูกหาเอ่อสร้างเนาะค่ะเนาะ ก็จะได้ออกมารูปสวยงามแบบนี้ละค่ะ เอ่อแต่ว่าตอนนี้องค์ย่าที่อยู่อยู่ฝั่งนี้เนาะค่ะเนาะหัวทางคุณน่ะจะหาเพราะว่าจะเป็นสองตัวเกี่ยวกันเนาะค่ะเนาะสะพาน จ้ะ ทางเขานี่ก็จะเป็น แบบสะพานคือจังคำชะโนดนี่ละค่ะ
เนี่ยรองเท้าเนี่ย ถอดรองเท้าด้วย
ต้องชอบบ่โอ้เอา
ค่ะ
ก็สิบ่ได้สิอยู่แต่นี่บ่ได้เลยไปพุ่นบ่
เลย
ถ้าเลยก็เอาเอารองเท้าไปนำรถก็ได้ อืม
พี่น้องทางเขาต้องถอดรองเท้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาเที่ยวตรงนี้เลย
เหมือนคำชะโนดเลยเนาะ
ทางเขานะครับต้องถอดรองเท้าเหมือนจังอยู่คำชะโนดเลยครับ
คำชะโนด ค่ะ
ทางสิบออกทางฟังคุณก็
นี่คือนะคะคำชนนะคะ
จากทาง
ค่ะเอฟ
ทางเขา
ซี เจบุญเพิ่นเป็น ผู้นำพาเนาะค่ะ
ทางเขาข้างงานของมันก็จะเย็นเย็นหรอค่ะ เย็นไม่จังเข้าเขาไป ทำพญานาคคือกันเลยค่ะ
อืม พอเริ่มมานี่เขาเริ่มเย็นแล้วอากาศเริ่มเย็นสบายแล้ว
จ้า จะเย็นสบาย
ครับ
จ้า จะคล้ายๆชะโนดอะค่ะขาย่างเข้าไปแล้วก็จะ
ก็ได้เย็นกัน คล้ายๆกันได้เย็น ค่ะเย็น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  บรรยากาศแบบเดียวกันเลยกับคำชะโนด
โอ้นี่บอกที่ว่าพ่อ
ค่ะนี่
หัก
เป็นยาเอ้ยมาก
แหละค่ะ
อ๋อนี่
ต้นต้นนี่แหละค่ะฮักตัด
ลูกหลานมาหา
โอ
ยามื้อ้นี้ เป็นข้อมูลมาปรารถนาด้วยค่ะ เป็นข้อมูลมาปรารถนาจังเอฟซีจังอันนี้
นี่แหละค่ะที่บอกว่าเอ่อองค์องค์ญาชำรุดเนาะค่ะเนาะก็จะหักลักษณะนี้แหละค่ะ
โอ้ต้นไม้ต้นค่ะ
จ้า
งาไม้นี่บ่คะ
จากนี่
ต้นไม้หัก
โอ้
ต้นใหม่เลย
ทับเลย
ต้นไม้หักใส่เนาะค่ะเนาะ
หักเลยค่ะ
อืม
ต้นไม้หักใส่องค์ย่า
พายุเข่าเมื่อนั้นหักเลย ยังเสียดายอยู่เพราะมันจะเย็น
นี่ล่ะค่ะ ค่ะ ก็ได้สิได้ทำให้ย่าใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ผู้เข้ามา มาเบิ่งมาชมที่วัดคำชนเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยขนาดนี้
แผนผังของ วัดป่า
พี่น้องผู้ใดอยากร่วมทำบุญนะครับ นี่คือวัดที่เพิ่นกำลังสร้างนะพี่น้องเนาะ ก็เลขที่บัญชีพระอาจารย์นะครับ พี่น้อง เป็นเลขที่บัญชีทางวัดเลยครับ วัดป่าคำชนนะครับ พี่น้อง
จ้ะมาเฮ็ดแล้ว ค่ะ สำหรับ F C เนาะค่ะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพระอาจารย์หรือว่ากับ F C ใจบุญเพิ่นก็มาสร้างอยู่ที่สถาน
ตัวนี้มีธรณี
วัดแห่งนี้ล่ะค่ะ ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนเนาะค่ะเนาะวัดป่าคำชนเนาะค่ะกับหมายเลขบัญชีเนาะค่ะ ทางวัดอยู่ ที่วัดป่าคำชนเนาะค่ะ หมายเลขติดต่อพระอาจารย์
อยู่อยู่อยู่นี่ก็จะก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือกัน
อ๋อสิมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือกันที่คือ
ค่ะมีมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คือกัน
คือคืออยู่คำชะโนดเลยเนาะ
อยู่อยู่เหมือนเหมือนกันกับคำชะโนดนี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องสิเบิ่ง
เอ่อเป็นบ่อน้ำที่บ่ได้ขุดเด้อค่ะขึ้น
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผม
ขึ้นมาเองคือกัน
อืม
ค่ะ
นี่น้ำสิมีตลอดปีเนาะครับ
ค่ะจะมีแบบนี้ตลอดปี
อืม
จะจะบ่มีว่าลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
อืม
จ้ะ
อย่างบริเวณนี่ก็บ่มีหนองน้ำเนาะใกล้ๆนี่ก็บ่มีหนองน้ำ
ค่ะไม่มีค่ะบ่บ่มีหนองน้ำเด้อค่ะ
อ๋อ
จะแล้วก็บ่ได้ขุดบ่ได้สร้างคือเป็นแบบนี้มาเลยค่ะ
อืม เพียงแต่ว่าทางวัดเพิ่นมาครอบอันนี้ครอบไว้เนาะ
จ้ะมาขอบไว้
อ๋อ
ค่ะ
ใบใบไม้มันยังหลุดตกไป อันต้นนี้ตัวเขาเจ้าเอิ้นต้นหยัง
ต้นไห้
ต้นไห้บ่
จ้ะ
ต้นไห้ใหญ่
อืมต้นไห้นี่
บ่ค่ะ
ถ้าเฮาเข้ามาแล้วเฮาก็สิมาไหว้นี่ก่อนแม่นบ่ครับ
ค่ะก็จะมาไหว้นี่ละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแนะแนะนำให้ผมหนะครับว่าเฮาเข้ามาแล้วเฮาสิซื้อพวงมาลัยเสียงมาไหว้
จ้ะเอ่อถ้าเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะก็จะมีข้างหน้าเพิ่นก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนเอ่อไว้สำหรับไอ้เอ่อญาติโยมที่จะเข้ามาเนาะค่ะเนาะก็จะมีมาไหว้อยู่ตรงนี้เอ่อหมู่บ้านนี้ ก็จะมีบวงสรวงที่ว่าเพิ่นถือเลขเอ่อถือเบอร์เนาะค่ะเนาะได้ เพิ่นมาเพิ่นได้หลายอยู่อะค่ะเพิ่นก็เลยนำบายศรีเอ่อแล้วก็พวงมาลัย
อืม
ผลไม้อีหยังมาถวายเพิ่นเนาะค่ะมาแก้บนเพิ่นหมู่บ้านนี้ค่ะ
สัญญากับปู่ย่า
จ้ะ
ค่ะ
อ๋ออ๋ออันนี้
ขอได้เนาะค่ะ
ปู่กับย่าเนาะ
ขอน้ำปูได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อันอันนี้ก็จะเป็นแม่ย่าศรีปทุมมากับพ่อปู่ค่ะ
ศรีสุโธ
ปู่พ่อปู่ศรีสุโธค่ะ
ค่ะ
กับคำชะโนดสองนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาข้างในก็จะเย็นๆคือกันล่ะค่ะเย็นๆคือจังอยู่คำชะโนดเลยค่ะเป็นเป็นบรรยากาศแบบเดียวกันเลยค่ะ
องค์ปู่องค์ย่านะคะ
ค่ะ
องค์ปู่องค์ย่าจะอยู่ทางในนะคะ สำหรับ ที่วัดป่าคำชนด้วยค่ะ อธิษฐานขอเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี
อืม
อธิษฐานขอเอาน้ำปูน้ำยานี่แหละเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ใจบุญเพิ่นพามาสถานที่ ของปู่ย่านี่เนาะค่ะเนาะอธิษฐานขอเอาไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อให้ได้โชคได้ลาภ
ครับ ผู้ที่บ่ได้มาแม่นบ่
สำหรับงวดวันที่หกสิบหกนี่เนาะค่ะเนาะ
มามา
ผู้ที่บ่ได้มาแม่นบ่ผู้เห็นแต่เบิ่งทาง
พากันยังเพราะว่าขอไปให้น่ะเจ้าพายัง อืม พากันยังไปเพราะว่าข่อยทายหนังไปเออ เออแนะนำเพิ่นย่างเข้าไป
ออกจากนี้แล้วไปไสต่อครับบัดนี้
นี่ค่ะเพิ่นจะพาไป
อ๋อเดี๋ยวเราจะออก ครับผม
ข้างในก็จะมีเอ่อองค์ดำเอ่อเป็นพระนเรศวรค่ะ
อ๋อ
อันนี้ยานาคีบ่ค่ะ
ญานาคี
อ๋อได้ยินได้ยินแต่ชื่อได้ยินตั้งแต่เพิ่นเว้าประวัติก็มีอีหลีบ่ค่ะ
เอารองเท้าไม่เพิ่นมาพี่ให้พี่เพิ่นนั่งเลยได้อค่ะ
มีเป็นชื่อยานาคี
โอ้ลืมตัวนี้
จะพี่พายไปรถ
อันนี้คือยานาคีเนาะค่ะ
ค่ะ
ญานาคีเนาะ
ยานาคีนี่เป็น เป็นหยังคะ เป็นเป็นเป็นหยัง
เป็นเป็นร้านของอ่ะ
เป็นหลานของ
ค่ะเป็นร้าน
อืม
ค่ะเป็นร้านของแม่ย่า
หลานของแม่ย่า
ค่ะ เอ่อตะกี้แตะกอนตรงนี้ก็จะเป็นป่าเนาะค่ะเป็นป่าหัวโคกนี่ล่ะเอ่อพระอาจารย์เพิ่นก็มาบูรณะเอ่อเฮ็ดสร้างเฮ็ดหยังเพิ่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าปู่เอ่ออยากอยากอยู่แบบสงบช่วงนั้นคือ
อ๋อเป็นร้านของยาอีกเทื่อนึงอ๋อ อืม
โฉนดดังแต่คนหลายจังซี่เพิ่นก็เลยอยากว่าหาหม่องที่พัก
อืม อ๋อ ที่พัก
เพิ่นเริ่มฝันว่าเอ่อ อยากให้พระอาจารย์นี่สร้างขึ้นให้แน่จะเป็นที่พักหม่องหนึ่งของเพิ่นจังซี่แล้วก็มาบอกเลขบอกเบอร์เพิ่นจังซี่นะเพื่อจะได้มีงบประมาณสร้างเนาะค่ะจะได้มีปัจจัยสร้างเราก็เลยได้
อ๋อ อืมอืม อืม
ได้แนวทางเอาไปให้ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็เลยได้แบบนี้ล่ะค่ะ
ครับ
จ้ะ
คนไปกินมัน มาถวาย
อืม
ที่แม่ธรณีที่
แม่ธรณีอ่า
อืม
อืม
คนไปกินมาถวาย
คนปราจีนมาถวายบ่ค่ะ
ค่ะ
ครับเพิ่นก็มาสวดที่ข้าม
อ๋อพระแม่ธรณี เพิ่นเพิ่นสินั่นเด้อเนาะเพิ่นก็สิมี โชคมีลาภเด้อเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
พูดถึงรองเท้าอุ้ยอย่าให้เป็นว่าเป็นบาปเป็นกรรมเด้
โอ้
อ เป็นเนาะค่ะ อันนั้นเฮ็ดประจำละ
ฮะ
เดี๋ยวจ้าว่าให้ละเท้า
แต่มามาหอนี่ใส่ได้เลยใส่ได้ใส่ได้ละ
ใส่ โอ้โอเคนี่ใส่ได้แล้วบ่
เออถ้าถ้าอยู่ข้างนอกนี่ใส่ได้แต่ใส่บ่ได้แต่อยู่ในห้าง
อ๋อ ในเห็นเนาะในเขตนั้นบริเวณของเพิ่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้เฮาไปเบิ่ง
ใส่ได้ อันนี้ปู่องค์ดำ
สถานที่ นี่คือปู่องค์ดำนะครับ
ปู่พระนเรศวร
อ๋อ
พระนเรศวรมหาราช
อ๋อปู่
องค์ดำ
ปู่องค์ดำ เดี๋ยวบัดนี้ปู่องค์ดำนี่ ผู้เดียวกันบ่ครับ
พระนเรศวรว่าซั่น
อ่า อันนี้เป็นพระนเรศวรจะไม่ใช่ปู่องค์ดำที่ที่อยู่น้ำเอ่อล่างเนาะค่ะเนาะ
พระนเรศวรอืม ที่เออ
อืม
คนคน
คนละอันนี้
เอ่อคนละสายค่ะ
เพราะว่า อ๋อ
จ้า
เห็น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 เดี๋ยวนี้มันออกมาหลายปู่ดำปู่ดำ
หลาย
จ้า
เห็นหลายปู่ดำ
อันอันนี้เป็นพระนเรศวรค่ะ
อืม
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เอ้ย
ปู่องค์ดำก็จริงแต่เป็นเป็นชื่อของท่านที่ที่เอ่อ
อืมที่เอื้อ
ชื่อฉายาเพิ่น
ฉายาของพระนเรศวรเนาะค่ะเนาะ
อ่าคือองค์ดำเนาะอันนี้องค์ดำไม่เป็นปู่ดำ
กับกับ จ้า อันอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ปู่องค์ดำแต่ท่านเป็นเอ่อองค์ดำจ้า
อ่าองค์ดำนเรศวรองค์ดำอืม
จ้าจะเป็นพระนเรศวรค่ะ
อ๋อ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องไอ้คำบูชาของพระนเรศวรนะครับองค์ดำพี่น้อง แต่ผู้ใดมีองค์ดำอยู่บ้าน อยากบูชานะครับก็แคปหน้าจอนะครับพี่น้องเด้อ
โอ้โอ้ย
แม่สองนาง
อ๋อ
อันนี้เป็นเจ้าแม่สองนางค่ะ
เจ้าแม่สองนาง
ค่ะ
แม่สองนางเนาะค่ะ
อ๋อเจ้าแม่สองนาง
แม่สองนางที่
จ้า
อ๋อที่อยู่ไอ
ที่อยู่
ที่อยู่หนองคาย
หนองคาย
หนองคายค่ะ
เนาะพลวิสัย
ค่ะค่ะ
จ้า
อยู่อยู่บึงอยู่
อ่าอันนี้
เพิ่นเลย
บึง
องค์เป็น
ไปเชิญมา
องค์จำลองเชิญเพิ่นมานี่นำ
องค์จำลองโอ้
นี่ก็เป็นองค์ใหญ่สองนางเนาะค่ะ
กะ เพิ่นก็จะบอกว่าจะมีมูลสารของเพิ่นอยู่หน้าอกค่ะ ละพระนเรศวรนี่เนาะค่ะเนาะก็จะมีเอ่อ
อืม
เขาเรียกอะไรอะ พระอาจารย์บอกว่าจะจะได้มาจากเอ่อ พระธาตุพนมค่ะจ้ะเอาเอามาไว้จูหน้าอกของเอ่อพระนเรศวรคือกันค่ะ
อ๋อมวลสาร อ๋อมวลสารครับ
จ้ะ
เจ้าย่าสร้อยศรีสุจิตา
ค่ะ
เจ้าย่าสร้อยศรีสุดาจันทร์
ผู้ใดผู้พี่ผู้น้อง
ผู้นี้ ผู้นี้
ผู้นี้
พี่คนนี้น้อง
ฟังนี่น้องบ่ครับ
จ้ะ
จ้ะ
ซอยน้อง
สร้อยศรีสุจันทร์สุดาจันทร์
เอ้ยสุจิตตาเป็นใหญ่บ่
สร้อยศรีจิตตา
อืม
สร้อย
ศรีสุดา
ศรีสุดา
สุดา
จันทร์เป็น
จันทร์
จันทร์เป็นน้องค่ะ
น้อง
ค่ะ
พี่น้องจำคนซื้อซอยศรีสุดาจันทร์ไว้ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวแอดสิพาไปอีกสถานีสถานหนึ่งนะครับ ที่ได้หูเรื่องเล่าวอีกขึ้นอีก
อืมคือสุดาจันทร์
ซอยศรีสุดาจันทร์ผู้เป็นเป็นผู้น้องนะครับ พี่น้อง
ซึ่งซึ่งแต่ละศาลที่ที่ นำเสนอมานี่ก็มีแต่เอ่อญาติโยมผู้ที่เพิ่นมีเอ่อจิตศรัทธามาสร้างค่ะ
อืม
ตรงนี้เพิ่นก็สิมีเอ่อปัจจัยมาให้พระอาจารย์ค่ะก็ร่วมกันสร้างค่ะ
อืม ค่ะ
แล้ว ทางนี้ก็จะมีเอ่อพระนาคปกค่ะ
โอ้เอลซีตัวนี้
จ้ะ อันนี้เป็นพระฤาษี
นี่คือฤาษี
เอาจะ
สีตัวเบิดพี่น้อง
อันนี้ปู่ฤาษี
มีปู่ฤาษีคือกันเนาะครับพี่น้องเนาะ
เอ่อ ตอนนั้น ได้ยินว่าเพิ่นผู้ใดบูเสด็จมาละเพิ่นก็มาเฮ็ดอันนี้ให้ละค่ะ จ้ะเพิ่นเฮ็ดให้คุ้มพระก่อน
อ๋อ ก็สิแม่นเสื้อเจ้าเนาะเพิ่นมาเนาะ
ค่ะ
มันเสด็จมานี่ โอ้หนังผมงามจัง
จ้ะอันนี้จะเป็นพระหน้าปกค่ะ ซึ่งก็มีผู้นำมาถวายพระอาจารย์เนาะค่ะ ซึ่งเมื่อเมื่อเมื่อที่เอาพระหน้าปกนี่มาเนาะค่ะเนาะเพิ่นเอาเค้น ตอนแรกเอาเค้นยกแล้วบ่ได้แต่งขันหาเนาะค่ะสายเค้นหักเอ่อเขาเรียกไอ้อหย่างไอ้นั่นขาด
โอ้ เสื้อขาด สลิง
เออ บ่แม่นสลิงเขาเรียกอีหยังที่มัน
อืม
ที่จะโยกขึ้นน่ะนะ
โอ้
จ้ะ รุดจ้ะ
โอ้ปาฏิหาริย์
ถ้าถ้ามีเอ่อ เจ้าภาพแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือคือเจ้าภาพเพิ่น เพิ่นเฮ็ดให้แล้ว นี่เนาะค่ะเนาะ ถ้าเสร็จแล้วนี่ถ้ามีมีเจ้าภาพแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะ
อ๋ออันนี้คือมีเจ้าภาพให้
อ๋อ
จะมีมีเจ้าภาพแล้ว
แล้ว อ๋อ
เอ่อเพิ่นก็จะมีป้ายชื่อให้
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เอ่อถ้าถ้ายังบ่ทันได้มีเจ้าภาพก็จะเป็นเป็นแบบนี้ค่ะยังบ่สำเร็จจ้ะ
เดี๋ยว ค่ะ แต่ยังยังหลายองค์อยู่เด้อค่ะ
อ๋อ
เอฟซี
จ้ะ
ยังหลายองค์อยู่ที่ประท่านได้มีเจ้าภาพ เจ้าภาพฐานของ ของเพิ่นเอิ้นปู่หยังปู่มหาจักรพรรดิเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ
พระพุทธเจ้า
้
ค่ะมหาจักรพรรดิ
อ่า
พระจักรพรรดิ
เพิ่นยังเฮ็ดองค์บ่ทันเพิ่นเฮ็ดองค์แล้วแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่นยังเฮ็ดฐานบ่ทันได้แล้วผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะหรือว่าอยากทำบุญร่วมกันกับ
จ้ะ ค่ะ
ทางวัดคำชนเนาะค่ะเนาะก็เรียนเชิญได้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ร่วมกันก็ได้ค่ะ องค์หนึ่งจะประมาณหมื่นห้า
ครับ
ค่ะ
อืมหมื่นห้า
ค่ะ องค์หนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะแล้วแล้วก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้เนาะค่ะอันนี้คือมีเจ้าภาพเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะบ่เซ็ตก็จะเป็นลักษณะ
อันนี้ อันนี้มีเจ้าภาพเฮ็ดแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้งามเนาะ
ค่ะ อันนี้เรียกเรียกปู่หยังค่ะ
อันนี้หนูก็บ่รู้คือกันพระอาจารย์บ่ได้มาแต่แต่เวลาหนูเข้ามาหนูก็จะเรียกพระหน้าปก
ค่ะ อ๋อพระนาคปกเก้าเศียร
ค่ะ
เศียรเนาะค่ะ แล้วก็ ศาลปู่ศรีสุโธพญานาคองค์องค์
หลายค่ะ
เดี๋ยวหนูบอกเพิ่นปิด
นี่แหละครับพี่น้องที่บรรยากาศที่ วัดคำชนกำลังสร้างนะครับ ผมมีสถานที่บริเวณนี้นะครับ ผมเป็นสถานที่ที่กำลังสร้างนะครับเนาะ ผู้ใดมีจิตศรัทธานะครับ ผมอยากร่วมสร้างกับผมก็เชิญเลยนะครับเด้อทางเลขที่บัญชีพระอาจารย์ โอ้ทางทางเลขที่บัญชีวัดนะครับเนาะเพิ่นก็แอดก็เลยถ่ายไว้ให้อยู่นะครับ พี่น้องเนาะ นี่คือศาลาหรือว่า น่าสิเป็นศาลาเพิ่นสิสร้างนะพี่น้องเนาะ สร้างใหญ่พี่น้อง ใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวซี่ผู้ใดต้องการที่ว่ามีมีศรัทธาอยากร่วมอยากสร้างนะครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ อยากร่วมอยากสร้างมันเป็นครับเรียนเชิญนะครับ เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ใกล้พระรวยกับได้เป็นว่าเป็นสะพานบุญให้ซื่อๆนะครับ พี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศที่ บริเวณวัดของเพิ่นนะครับ พี่น้องเนาะ แอดไข่เบิ่งบรรยากาศ บริเวณวัดเพิ่นนะครับกับที่เพิ่นจะสร้างนะครับ พี่น้องเนาะ ครับพี่น้องต้นละเมินเป็นว่าครับผม เสานะครับ อ๋อ เสาที่ตั้งนี่คือเสาที่ยังพันเอ ท่านได้มีการสาบการตกแต่งนะครับ พี่น้องเป็นการตั้งขึ้นหนังสือเพิ่นว่าต้นละเมินนะครับ พี่น้องผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้างนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับ เด้อทางเลขบัญชีนะครับ ทางวัดเพิ่นที่แอดได้ลงไว้นะครับ พี่น้องหรือว่าอยากทางผ่านผ่านแอดกะ ทางเลขบัญชีเลยแอดกะ บอกได้นะครับ ผมก็บอกได้นะครับ คอมเมนต์ไปไว้ใต้คลิปเลยครับเด้อเดี๋ยวแอดสิ ให้ เลขที่บัญชีทาง เอฟ ซี ไว้นะครับ พี่น้องเนาะ
เนาะ เอฟ ซี ของ ปูดำ
ช่องไก่พารวยครับนั่นคือคำยืนยันของ Fc ใจบุญเพิ่นให้ เพิ่นว่าที่อยากสร้างวัดและเพิ่นสิให้ตลอดนะครับพี่น้องเนาะจนกว่าสิสร้างแล้วนะครับพี่น้องเนาะ
นี่ค่ะวัดป่าคำชนค่ะ
หรือวัดป่าคำชนนี่นะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะได้แนวทางแล้วค่ะยังเขาอยู่จังซี่
ค่ะ
เอ่อทางปูดำนี่ก็สิมามาให้แนวทางอยู่จังซี่เรื่อยๆจนกว่าวัดจะเสร็จนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าตะกี้มันก็จะมีแค่อยู่ข้างในอะเนาะค่ะแต่อันตรงนี้นะคือพระอาจารย์เล่าได้ปัจจัยมาจากญาติโยมนะคะเนาะผู้นั้นซอยผู้นี้ซอยก็เลยได้มาซื้อที่ดินหมองนี้
ค่ะ อืม
เราก็เลยมาเฮ็ดศาลาอยู่นี่ค่ะ
อืม
จ้ะ มันก็เลยยังขาดงบประมาณอีกหลายที่สร้างที่สร้างขึ้นมาที่คุ้มคุ้มเอ่อพระประธานก่อนนี่คือ เอ่อไปเอาของเพิ่นมาก่อนค่ะยังยังบ่ทันได้จ่ายเพิ่นเลยค่ะแต่ว่า
อืมค่ะ
เอ่อที่โตนพระประธานเนาะค่ะเนาะจะตากแดดตากลมตากฝนค่ะก็เลยไปเอาของเพิ่นมาสร้างก่อนยังเป็นหนี้เพิ่นอีกหลายค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นยังเป็นหนี้ค่าพัสดุก่อสร้างอยู่เนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า F C คันถ้าคัน วันนี้คือป้าสิได้หลายอยู่ดอกสิได้สร้างได้หลายเติบอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จังไดก็ได้สร้างเนาะเพราะว่าในองค์ปู่เพิ่นจะให้ตรงอยู่นะวันนี้
จ้ะ
ให้ให้ตรงๆคือว่าหันล่ะคือห้าเจ็ดสองนั่นล่ะเนาะ
จ้ะ
ตามที่ ทายให้เบิ่งนี่เด้อค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ ผู้ใดอยากร่วมก็ร่วมอนุโมทนาบุญก็เชิญได้เด้อค่ะเด้อนำ เอฟ ซี ผู้ใจบุญอยู่ทางวัด
ลงสีก็งามเนาะ
คำชนเนาะค่ะวัดป่าคำชน
จ้ะลงสีก็กำลังสวย สร้างเฮ็ดได้ดี
อย่างไร
อืม
ไม่นะ